สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมโยคะมหาสนุก กิจกรรมโยคะของเราในวันนี้ ขอเสนอท่านักรบนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมโยคะกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมโยคะกันเลย ให้เด็กๆ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหน้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ นำมือทั้งสองข้างมาประสานกัน แล้วหงายมือขึ้น นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า เด็กๆลองทำตามคุณครูดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามาทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมโยคะท่านักรบพร้อมกับคุณครูไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทำที่บ้านกันด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย